ล่าเถียวนะครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งครั้งที่แล้วเคยให้แม่กินแล้ว แต่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยอร่อยจำได้ไหม
จำได้จำได้
ล่าเถียวนะแปลว่า
<laughs> อย่างหู้
<laughs> ล่าเถียวเป็นภาษาจีนนะถ้าแปลตรงตัวเลยแปลว่าเส้นเผ็ดอ่า
<laughs> เส้นเผ็ด
ถ้าดั้งเดิมเลยเขาจะทำจากฟองเต้าหู้ครับแต่อันเนี้ยรู้สึกยุคใหม่เนี่ยเขาจะใช้เป็นแป้งสาลีอ่ามา พร้อมชิมหรือยัง เขาบอกว่ายี่ห้อนี้อร่อยมากอร่อยที่สุดในบรรดาของล่าเถียว
เหรอ
จริงหรือเปล่าไม่รู้แต่วันนี้เราจะมาลองกันนะฮะมาลองเลยไหม
ลอง
พร้อมกินหรือยัง อ่านี่ฮะคือตามสไตล์ขนมจีนเลยเขาจะมีแบบน้ำมันเยิ้มๆนะฮะ
ลอง อ๋อที่เป็นแผ่นๆเงี้ยอร่อย
นี่ อร่อยเหรอ
อร่อยที่งวดแล้วที่เรากินอ่ะ
จริงเหรออ่ะ
จริง
ไหนเอาอะไรอีกเอาอะไรอีกวันนี้สั่งมาสี่แบบสี่เส้นแต่รสชาติมันก็น่าจะเหมือนกันนะนะ
อันนี้กลมๆเหรอ
อ่าเป็นเอาเป็นเล็กๆอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
เอาเป็นเล็ก
อ่า มาชืบ นี่จริงหรือเปล่าที่เขาว่ายี่ห้อนี้อร่อยใครเคยกินคอมเมนต์บอกหน่อยนะมา โดยปกติแล้วรู้สึกว่าล่าเถียวเนี่ยไม่ค่อย รสชาติเอาจริงไม่ถูกปากแม็กซ์สักเท่าไหร่แม่ว่าไงแม่ว่าอร่อยไหม
ๆอร่อยไหม
อร่อยเหรอ
ข้าวไก่
ฮะ
อร่อย
จริงเหรอชอบกิน
ชอบ
อ๋อนี่ว่าเออหรือเป็นคงจริงหรือเปล่า หรือมาจากจริง
เจาะจอปลอ
จำเราคือ
จีนปนลาว
<laughs> นี่ใช่ใช่ไอ้ยนี่คนจีนของแท้นี่เวลากินเขาจะฉีกอย่างนั้นอ่า
เหรอ
ใช่ใช่
อ้าวไม่รู้อะฉีกเดา
<laughs> เนี่ยเวลากินเขาก็จะฉีกอย่างนี้แหละนี่ ฉีกอย่างนี้นะแล้วก็เข้าปากไปเลย
อืม อร่อยอ่ะ
อร่อยเหรอ
อร่อย
เหมาะกับอะไร
เบียร์
<laughs> เฮ้ยยี่ห้อนี้อร่อย
อร่อย
อืม
อร่อยอ่ะ
มันจะ เผ็ดเผ็ดเค็มเค็มหน่อยหน่อยหวานหวานนิดนิดๆแล้วก็
อืม มันก็ไม่เผ็ดจัดอร่อยอ่ะรสชาติพอดีเลยอ่ะ
ใช่ มันจะเป็นกลิ่นเครื่องเทศเนาะเอออันนี้อร่อย
กลิ่นเครื่องเทศอร่อย
อืมยี่ห้อนี้อร่อยมากเลยทุกคน เหนียวเหนียวหนึบหนึบนุ่มนะครับอืม ถ้าเป็นเส้นแบบนี้
เขาไม่ได้เอาเนื้อปลาทำเหรอ
ครับ ไม่เป็นแป้ง
เหรอ
เป็นแป้งฮะ
อืม แม่นึกว่าเขาเอาเนื้อปลาทำเหมือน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 กินทาโร่อ่ะ
เหรออ๋อ
เหมือนกินทาโร่อ่ะ
เออเหมือนกินทาโร่ที่หมัก
อืม
หมักด้วยเครื่องอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่
มันจะเป็นแป้งครับแล้วก็เป็น เอ่อบางที่เขาจะใช้เป็นฟองเต้าหู้นะแต่อันนี้มันแม้ว่าน่าจะเป็นแป้งแหละนะฮะเฮ้ยยี่ห้อนี้อร่อย
อร่อยอ่ะ
อร่อยมากเนี่ย อ่ะใครยังไม่เคยกินนะราคาไม่แพงนะครับห่อละประมาณสามสิบ สามสิบบาทเองนะครับนี่ดูดิโอ้โห
โอ้
เหมาะกับการเป็นกับแกล้มมากนะฮะ
ใช่
เนี่ยอ่ะดูดิ
โอ้โห เป็นเส้นดิ
นี่อย่างนี้คือเขาจะดูดนิ้วด้วยแม่อืมอ่าอย่างนั้นแหละอืม
อืมอร่อยอ่ะ
อืมอร่อยไหม
อร่อย
อื
อืม
ม อร่อย
อร่อย
เหมาะกับการแบบว่า แกมแกมเหล้าแกมเบียร์มาก
เนี่ยฉีกแล้ว
อ๋อ อร่อยอร่อยหาจริงอ่ะ
อืม
สอนมีสอนกินด้วยวะ อร่อย อร่อยอร่อยละยี่ห้อนี้อร่อยเนาะ
อร่อย
นี่น้องแพมเอาที่แผ่นนี้อร่อย
อืม